นี่ครับ ก็จะถึงสมอแล้วครับ เนี่ย เสี่ยดังก็จะวางให้ ថយក្រោយតិចបាន ประมาณเลย ประมาณนู้น បាន โอเค ប្រមាណនេះហើយ ឲ្យវាឆ្ងាយតិច ឲ្យវាដាក់ បើវាដួលមករកខាននេះល្អមែនណា តែរោនេះល្អ បើជិបជិបរោមែនណា បើជិបជិបរោយ៉ាងល្អ រោក៏បានដែរ ឲ្យវាជិបជិបរោមែនណា ទាបទាប ឲ្យនៅទាបទាប ពូនពូនចុះជាថយក្រោយបន្តិច រោរោនោះឯង เนี่ย ก็จะวางตรงนี้แหละ เสี่ยดังก็ประมาณนี้แหละ ដាក់ខាងមុខក៏ដាក់បានហ៎ ដាក់แทนมิชลินนี่បាន ធំទៅពេក <laughs> ใหญ่เกินนะ ដាក់แทนมิชลินเลย បានណា ធំទៅពេក ដាក់แทนมิชลินបាន โอเคเลยเนี่ย เดี๋ยวเสี่ยดังจะโมดิฟายให้นะครับ โอ้ เสี่ยดังจะโมดิฟายให้ ចង់ឲ្យនៅแทน នងអាភ្លើងនោះ ធម្មតា វានៅអាភ្លើង LED ល្អហើយ តែដាក់បាន ครับ เดี๋ยวมารับเลยครับ มาวันที่ 24 ครับ มาวันที่ 24 เดี๋ยวมารับแล้วครับ មានតែក្រោយហើយចា ឲ្យវាភ្លូភ្លូយ៉ាងម៉េច ដាងឲ្យវាអ៊ីងអ៊ីងមកបាន ឲ្យវាភ្លូភ្លូមុនតិច មើល ជប់ជប់ មើលមុខអី ឲ្យភ្លូភ្លូចាស់ដាង แจ๋วเลยอะ ភ្លូភ្លូមុនចាស់ ធីនេះ ធីវាមើលឃើញណា ប្រមាណនោះហើយ ប្រមាណនោះហើយ ลองតាំងមើល ចាំដាក់មើលថាល្អត្រា ហ៎ ស្ដាយ <laughs> ជើងធំខ្លាំង នោះ ចង់នៅចាស់ តែវាប៉ះមកទេ វាកទឿរ តង់ឲ្យវាលយ ព្រោះវាទៀនពេក វាប៉ះនោះ វាកទឿរនេះ កទឿររោ มันประมาณนี้เลย
แต่นี่
สองโต ซ้ายขวา แต่มือทางด่ามาค้างเลยปีเลยเจียด้วยเนาะ ปีเลยปุ๊บด่ามาค้างด่าเตรเอาไปตัง แต่ด่าปีข้างไปลึกใจเด็ก
แต่ปีข้างเหรอแต่รวมสองข้าง
แต่ด่วนมาค้างกัน
ฮะ
แต่มาค้างเลยเจ๊นะ ล่อนะ
ทนายน้องจัดนาย ดะแต่ลมสองข้างดะวอหน้า มองเคยมานุ่งวิ
หน่วย ถึงแต่ด่วนมัน
นะ อันละ3,000
อะไร3,000มือเท่าไรเลยอย่า2,000โม
แพง
<laughs> เมียเลย
แล้วอยู่ไหมเนี่ย
สายที่นู้
เดี๋ยวนู้
เจอ
3,500นี่ที่แม่เยอะ มักเธอเลย
ลั่นเลย
แบบดักไอ้พรมวิเจนะ คาซ้ายขึ้นคาซ้ายตัวนะ
3,500 อ๋อ ค่าทรายเลยมัน3,500อาเจียด้วยจ้ะ ปีเลยปีเลยมวย
ฮะ
มวยหรือปี
ดักรอยเตะ
เออมวยหรือปีจ้ะ
คุณมาได้ยังนะ
เออได้จ้ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเอาลองเอาเตะ ด่วนมาใส่ดูครับวางดูครับ ไม่มีที่จอดแล้วครับแอบไว้ใต้ต้นไม้นะครับ เดี๋ยวจะอาทิตย์หน้าครับเอากลับบ้านแล้วครับ นี่ครับเจ้าสมอครับ จอดจนแบตจะหมดแล้วนี่ โอ้ ควันครับควัน อันนี้นะ 3,500 3,000 บาทโบ
ตามมาเลย
ปปี 4,000 ได้บ้างเลย จ้าเลย เป็นปึ๊บเลยเนี่ย ประมาณนี้เลยนะ เนี่ย ประมาณนี้นะ แล้วก็โอเค
เป็นรูปเลยการ
ปีบุญเปิ้นเต้า เป็นราคาไม่เด้อปีประมาณ ไม่มันเอามัน เนี่ยครับก็จะใส่ประมาณนี้ครับเดี๋ยว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เบรกกี่ให้ เบรกได้
เช็คออกมาแล้ว
เบรกได้
บาท
เช็คเรียบร้อยครับพร้อมออก
โอ้ แต่รูป
เดี๋ยวเจอกันครับอาทิตย์หน้ามารับแน่นอนครับ ไม่เอาไว้แล้ว เดี๋ยวน้ำท่วมครับเขตนี้น้ำมาแล้วครับติดแม่น้ำมูล ให้เสียดังตัดอันนี้ให้แล้วก็ขัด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  พร้อมออกเลยครับที่หน้า นะครับก็ เดี๋ยวเรา ดูกัน ผมไลฟ์อยู่พี่
ความเยอะปี ไป
นะครับก็นี่เลยตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวต้องคุยเรียบร้อยกันเพราะว่าที่หน้าผมก็ ไม่มาลองนะฮะก็มาเอาเลยครับ ถ้ายังไงก็ค่อยมา มีปัญหาอะไรก็ค่อยมาอู่อีกทีนึงนะครับเช็คอีกทีนึง นะครับ สมอน้อยครับ ชื่อเจ้า ทันจิโร่ครับชื่อทันจิโร่ครับตั้งชื่อแล้วครับชื่อทันจิโร่ นะครับก็ เดี๋ยวมารับเจ้าทันจิโร่นะครับ เพราะว่า <laughs> จอดนานเหลือเกินเนี่ย เกินจริงฮะ เกินจนแบบสงสารรถนะฮะ ภายในนิดหน่อยครับภายในนิดหน่อย เนี่ยเดี๋ยวก็เช็ดปัดปัด เอาก็
มันได้จอ
ด้านในจอเครื่องเสียงไหมนะ แล้วเครื่องเสียงใส่ผ้าปู งามๆนิดนึง ขัดสีสีวัน ครับก็อาทิตย์หน้าครับวันอาทิตย์ พร้อมกับฤทธิ์น้อยดัมซิ่งเนี่ยเจ้าร็อกกี้เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวไปดู รถของเสียฤทธิ์นะฤทธิ์น้อยดัมซิ่งเนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ